ยังถึงวันใหญ่สองคนช้ำหนักเกิน
ชอกช้ำและอำลำ
โอ้ นี่ทำเองเลย
ไม่ครับ
ฮะ
เล่นกิ่งไม้ครับผม
กิ่งไม้วิ่งไปชนรถ
อ๋อ
หลุดหมดเลย จบ
อู้
อ๋อก็ต้องเอารถนี่ออกเลยจบ
ไปไหน
อะ
เอาไปไหน
เอาออกเข้าคันนี้ก็ทำท่อแล้ว
อ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ของใครนี่อัน
นี่ผมคือซุ้มเหมือนกัน เอารถมาเช็คให้เขา ว่ารถสตาร์ทติด
คันนี้นะ รถเราถึงไหนแล้ว อันไหนโค้งที่สั่งอยู่ไหน ไหน เออ มาแล้วเหรอ อ๋อนี่นะ มาแล้วครับโครง
แกเลยลูก
เฮ้ยตามมาแกะหน่อยดิ
เดี๋ยวผมถ่ายด้วย
โอ้หวานนี้เอ้ย
เดี๋ยวก่อน พอ
โอ้รถพระโหดแล้วอ่ะ โอ้ รถพระโหดโพด เสียงยังโหดครับวันนี้ โอ้ โอ้ย แม่ สุดจัดครับ คันนี้น่าจะเหลือแต่ไฟนะครับไฟ ไม่โหดออกจากอู่นี้ไม่ได้ครับ ต้องโหดไปก่อน
ช่วงนี้รถบัสมาแรง นี่ วันนี้มีของ เจ้า ฟักทองมาถึงครับ
อันนี้เอามาแก้งานเหรอ
เอ้ยอะไรวะคุณทองเหรอ เดี๋ยวเราจะมาแกะของเทอร์โบดู
เอ้ ย นาซาเราก็จัดหนักจัดเต็มครับ จัดไป50 บาท อู้นี่ ท่อโหด เอ้า ช่างแก้งานให้แล้วตัวนี่ โอ้ นี่ ช่างแก้งานให้แล้วโอเคครับ อันนี้ตัดอยู่แจ๋ว นี่ครับ เป็นออกฟ้าฟ้าครับผม นี่ ขอบคุณช่างโชคครับ ว่าจะให้ช่างโชคเพ่นตรงนี้อีก
เพ่นทั้งนี้เหรอ
เพ้นไม่ใช่เพ่น <laughs> นี่ ตรงนี้ครับ ช่างโชคว่างยัง เนี่ย ว่ามันยังหลงเหลงไปนะ
เป็นสีฟ้า มาเดี๋ยวเราแกะของกันแกะเลยไหมมนุษย์
แกะเลย เราสั่งโครงมาครับนี่เพิ่งถึง
ไหนกระตือ ต้องแกะให้ดูหน่อยสิ
เสียอันแกะ ไม่กล่องมันใหญ่เลย มันมาทั้งชุดเลยบ่
ก็บอกว่าในผมสั่งวัดบูธให้ด้วยเอาไหมทำไมผมใส่สั่งใส่คันนั้นหนึ่งด้วยไง
โอ้เอาเลยเนาะ
คันเหลือง
เอาเลยเนาะ
ก็มีวัดกีดนี่ เอ้า
โอ้
โอ้นี่นะ โอ้ย
ท่อยางครับ เป็น
โอ้ยวัดบูธ
นี่ครับโค้งมาแล้ว
ไม่ของผม
นี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต่างกันกับอันเก่ายังไง อันนี้ด้วยเหรอ
วัดเกรดแยก
นี่เป็นเกรดแยก
ใช่ครับเพราะนั้นมันเป็นเกรดรวมแต่เวลาจะตีหอนตียากมันต้องช่างที่เขาเซียนจริงอ่ะมันต้องอู้หลายอย่างเลยเอาแบบนี้
โอ้โห
ดีกว่า
นี่
นี่เมื่อจำ
หมดแล้ว โอ้ นี่ครับก็เรียกว่าเกรด
นี่ครับเราซื้อหอยโข่งมาใหม่เลย
นั่นเก่า
อู้โทษก็จะได้อยู่ตกจริงๆต้องไปหาซื้อน็อตนี่ใส่ไหมน็อตนี่มันไม่ยาก คันยาก นี่มันมีรูตัวเนี้ยมันแล้วเวลาเราจะทำห้องที่ให้มันเต็มเนี่ยมันยากบางทีอมไปก็จริงอมทุกวิธีทางแล้ว
ทั้งอมทั้งเลียไหม
ครับเลียจน
ก็ปิดรูนะไม่ใช่เหรอ
ปิดแล้วปิดทำทุกอย่างก็ถอดตรงนี้เราดัดอยู่มันไม่ดังก็ทำรถเสียนั่น
นะ
รถ ของใครขนาดลูกค้าบอกว่าสั่งตัวที่เขาทำขายไม่ดังเลย
โอ้ยหนักเอาเรื่องเลยว่ะ CS CO โอ้หนักกันเนาะ โอ้โหไม่ใช่เบาๆเลยว่ะ
ต้องสั่งกลึง ทำพิเศษ ตรงนี้เอาไว้เจาะ
อันเก่าก็ ไว้เป็นอะไรหรือว่าขายนะครับ
ตามไปเลย
นี่
ของผมก็สั่งแล้วยังไม่มา
โอ้โหเฮ้ยไม่ได้จับเลยว่ะ
วันนี้ช่าง โดนตานะโดนตาโดนยายนะ
เป็ดเกตก็จะเจาะใส่กับไอ้เขาควายเฮ้ยอะไรนะ เขากวางเหรอ
ออกมา
เขากระบือ
ประมาณนี้
ต่อเข้าวัดบูธครับ
โอ้โหนี่มันหันหน้าไปงั้น
เช็ครถก่อน บางฝุ่นหลังก็ยังไม่มานะครับกันชนก็ยังไม่มาครับ สวยงามครับด้านหลัง โอ้จอดอยู่นี่ไม่ใช่จะเป็นเดือนบ่กว่าจะเสร็จนะครับ ถ้ามีอะไรนะมันเสร็จไปแล้วครับแต่ว่ามันรออะไรครับ โอ้โหคันนี้ โอ้ รถไฟครับ1 2 3 4 5นะครับ บางฝุ่นก็2.8 เมตรตัวนี้2.8 เมตรก็โหดแล้วครับ ใครโทรมาวะ
โอ้แล้วดูจบหน้าสร้างเรียน
ตอนนี้กำลังลงเครื่องบินเลย
ไอ้นี่มันสีเหลือบป่ะนี่
ฮะ
เหลือบป่ะ
ไม่สีชมพูธรรมดาเลย
มองในกล้องทำไมมันจางๆวะ
มันเป็นชมพูม่วง
ชมพูม่วง
มุกม่วงเหรอ ชมพูมุกม่วงครับ อ๋อไม่ว่าวันโดนตา
อันนี้
ครับหยุดบังโดนตาเลย
วันนี้หยุดเหรอ
ครับน้องขอหยุดก็ให้หยุด
อ๋อ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
240
24 8E เหรอ โอ้ไปวิ่งงานจนเนี่ยเนาะ นี่ หินร่วงใส่ <laughs> โอ้แสดงว่าคันนี้สายลุยเหมือนกันนะนี่ โอ้ลุยไม่ลุยดูบ้านท้ายครับ วิ่งอยู่ไหนคันนี้เสียน
40วิ่งอยู่คนใจเลย
อ๋อคันนี้รถ40ป่ะ
นั่นแหละ ประมาณเมื่อคืน
โอ้ รถเสียคริส ตัวแรงครับ 8E
นี่ป้ายไฟก็เอามาเชื่อมนะครับ
ฮะ
โอ้ยป้ายคนป้าย
ไอ้หมวกนี่ของใครเนี่ย
หมวกนี้ของเสียต้น
ต้นไหน
ต้นไทยเจริญแหละขนมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เอามาทำอะไร
ก็เอามาให้เสียอัน จะมาใส่รถให้ลูกค้า
ขาย อ๋อ
ก็ที่ติดกับเทเลอร์เขานะ
อ๋อไม่ใช่ติดกับพี่ร็อกใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวนี้ติดกับเทเลอร์ซีรีส์
อันนี้ติดกับเทเลอร์
เตี้ยๆนะ เขาจะเปลี่ยนใส่แนวไฟนี่แหละมั้ง ก็เลยถอดออกขาย
อ๋อจะทำแนวไฟโอ้แนวไฟมาแรงครับ นี่เด่นขึ้นมาหรือยังครับ
ก็กำลังตกแต่งทำท่อ
ไฟเราก็ยังไม่มานะครับรออีกแล้ว
ก็ตอนเซ็ตลงนี้ด้วย
สาวแคท เมื่อวานพี่จะพามาอยู่ แต่ว่ามันเย็นแล้วก็เลยไม่ได้พามาสาวแคท เขาอยากมาหาเซียอันอยู่ดิ ฝากถึงสาวแคทนะครับว่าเซียอันคิดถึงครับ วันนี้ได้หอนไหมรถพี่
ต้องเดินท่ออากาศใหม่ให้มันนาน
ว้า
ไม่ได้หอนหรอกพรุ่งนี้หอน
นี่
ไม่ต้องไปจ่ายตังค่ารถเกี่ยวเขาด้วยนะ
โอ้
นี่มากู้พี่วุฒิ วุฒิไปกู้
กู้อะไรพี่ พี่ยังจ่าย ค่าดำเขายังไม่หมดเลยเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยถึงได้หอนนะครับ เหลือเยอะอยู่
ราคาแผ่นพี
เดี๋ยวนี้ 8E เท่าไหร่ เฉพาะหัวกระซีอ่ะ
หัวกัน4 50 52 55ตามสภาพครับ
โอ้ โหดว่ะ อันนี้ทำอะไร นี่ 8E ครับ
ไม่ตั้งอันนี้อยู่
แห้งดีมากเลยเครื่องคันนี้
เอามันไม่ได้เปียกด้วยล่ะ
มันไม่รั่วซึมนะ อันนี้ซึมน้ำมันแยกเมื่อคืนนี่
แยกน้ำมันหมดบ่
ไม่ใช่แรกคิดว่าน้ำมันหมดลองแยกดูมันก็เป็นปกติ
ไม่เป็นไร
แบตหมด
แบตหมด
แบตหมดแล้วก็ซื้อ อากาศ
อันนี้ออกไปได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
2-3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งเนาะ
4 เดือนแล้ว
3-4 เดือนแล้ว
4 เดือน จัดจ้านย่านประโคนชัย โอ้โหดแท้โหดแท้ ขอตัดหน่อยสิอัน ขอแบบตัดหน่อย โหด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 
เอ้าพอนี้เรา
ของดีมากเลย เอาต้องรอชม เจ้าขุนทองครับว่าจะหอนขนาดไหนนะครับ รอติดตามได้ครับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ก็วันโดนตานะครับผม ผมถามหน่อยครับว่า ผมจะอุด ผมจะปิดพวกเนี้ย ใช้อะไรปิดครับ เนี่ยปิด เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไป ตามหมุดเนี่ย เอากาวตัวไหนปิดครับ แนะนำผมหน่อยครับ เนี่ย หรือไม่ต้องปิด แต่น้ำมันก็น่าจะเข้าได้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ แสบหู <laughs>